ดวงให้อีทิพย์แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังคนที่อยากฟัง
อ่า
นะคะ
อ่าโอเคแม่ โอเค
เออเกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์แม
เกิดวันจันทร์ทำมาเป็นอ้อหรอ
่ อ่า
วันที่
วันที่สี่
วันที่สี่เดือน
เดือนกรกฎา
กรกฎาคมพศ
อืมต้องบอกไหมเหรอ
ต้องบอกสิย่อ
แม่เดี๋ยวคนก็รู้หมดหนูสายแอปบอกผู้ชายว่าหนูอายุยี่สิบสี่แม่เจ๊
เออ แหม ทำไมไอ้ผู้ชายมานี่หน่อยอีทิพย์อุ้ยนะคะ
เจ๊ เอ อ
พศเท่าไหร่
เดี๋ยวบอกให้
เออ เท่าไหร่นะ โอเค โอเคปีนักษัตริย์
ไหนไหนดูสิ
อืม
เออถูกแล้ว
ปีนักษัตริย์
ปีมะโรงงูใหญ่
มาลงนะคะโอ้ยโทนอีทิพย์นี่เหรอปีเกิดมึงจริงๆเหรอ
อ่ะ เออทำไมอ่ะ
โอ้ย
เอาเอาดีๆแม่แม่แม่เอาดีๆ แม่เอาดีๆนะ
โห
ห้ามเกรงหนูนะ
โอ้ยกูไม่แก่หรอกค่ะเรื่องดูดวงมึงอย่ามามานั้น
อ่ะโอเค นะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะพี่หญิงลี
ดวงดีมากเลย
ดวงดีเหรอ
อืมตกในเลขมงคลตกในเลขสิบเอ็ดสิบสองแต่ว่ามึง ไม่เคยทำบุญให้กับพระวันเกิดตัวเอง ถ้าทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่มันอุปสรรคคาใจอยู่จะประสบความสำเร็จในปีนี้
อ่ะ อืม
เป็นปีที่ปังแล้วก็ดวงดีมากเกณฑ์วาสนาตกเลขสิบเอ็ดตกเลขสิบสองบารมีตกเลขเจ็ดสัญจรสิบสองตกเลขสิบสอง
เคอ่ะ อ่ะ อ่ะ
นะคะโชคลาภวาสนาเอื้ออำนวยค่ะเป็นคนที่ว่ามีโชคลาภวาสนาแต่ถ้าให้ดีนะกูว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วไปถวายสังฆทานที่วัดศรีมหาโพธิ์แล้วหยิบลอตเตอรี่ได้เลยจ้ะ
อ่ะ อ่ะ
เออ
แล้วสรุปแม่จะให้หนูทำบุญหรือว่าจะให้หนูเล่นการพนัน
เอา ง้อการพนันที่อะไร
เจ๊ยาวิน
มึงนี่ชอบเสือกตลอดเลยอีเทป
อ่ะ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 แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะโอเค
นะคะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าดวงของอีทิพย์เป็นดวงดีจริงๆนะคะ
อ่ะ
เอฟ ซี แล้วก็เกณฑ์ของเขาตกเลขเก้าเลขสิบสองตกเลขสิบสองทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเกณฑ์โชคลาภวาสนามีแต่ว่าให้ทำบุญให้กับพระวันเกิดเกิดวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเกิดวันจันทร์ได้แก่นะคะพระประจำวันเกิดของตัวเองก็คือไปทำได้เลย
อ่ะ
นะคะแล้วถามว่า
คือพระอะไรล่ะแม่พระประจำวันเกิดวันจันทร์น่ะ
กูกูยังไม่จำเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าพระไสยญาติหรือพระปังนะ ไม่รู้พระไสยญาติหรือว่าพระ
พระอะไร
ห้ามห้ามมารน่ะ
โอเค
พระปางห้ามมารน่ะนะคะ
โอเคแม่อ่ะ
เออนั่นคือดวงชะตาของอีทิพย์เพราะฉะนั้นนะคะเกณฑ์วาสนาดีเกณฑ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน อยู่ในห่วงเงินห่วงทองเพราะฉะนั้นเกณฑ์เราที่ว่าจะประสบความสำเร็จในอนาคตมีมากแต่มึงระวังใช่กูพูดถึงดวงมึงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
อ่ะ หนูเหรอ เออ แล้วจะเป็นอะไรอีกล่ะแม
โอ้ยมึงมาถามกูเหรอกูไม่ใช่หมออีควายกูแค่บอกให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะมาเบียดบังร่างมึงเงี้ยเนี่ย
่ โอเค
นะคะเกณฑ์ศัตรูไม่มีเกณฑ์เกณฑ์หายนะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเพราะฉะนั้น
อ่ะ แล้วเจ้าหลวงล่ะหนูอยากมีเจ้าหลวงอยู่แม่
นะคะคู่ครองอีโง่กูบอกมึงไปแล้วว่าอาภัพคู่อีโง่
หนู แม่สภาพหนูเนี่ยนะแม่นะคะพักคู่
นะคะ เออต่อให้สวยกว่ามึงนะคะต่อให้สวยกว่ามึงหรือเป็นดาราหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ
เออ อ่ะ
คือถ้าว่าเกณฑ์อาภัพทั้งคู่หาไปให้ตายก็ไม่เจอค่ะมีแต่คู่เบียนคู่ผลานคู่แท้ไม่มี
คู่เบียนคือผ่าคู่เบียนคู่ผ่านี่คืออะไรคือเราเออ
เอา ก็คือมันเบียดเบียนมึงไงงอกหาเลี้ยงผู้ชายอ่ะเข้าใจไหมเออ
โอเคโอเคอ้าวแล้วเรื่อง
ขอนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เรื่องอะไรอีก
ถูก <laughs> อย่าพี่เอาแล้วเรื่องโชคลาภวาสนาเกี่ยวกับเรื่องถูกหวยถูกโบ
อ่าไม่ฟัง ไม่ฟัง
อ่า
อีเวนี้กูบอกเมื่อกี้ว่าโชคลาภวาสนามีเป็นคนที่ว่านะคะโชคลาภวาสนาอิทธิมีจริงๆนะแล้วก็จะได้ใหญ่อีกคือจะ
อ่า อะไรใหญ่แม่
อ้าวโชคลาภวาสนาดวงมึงไงที่ว่าจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่อ่ะอีควาย
โอเค โอเคแม่แล้ว
นะคะ
แล้วหนูอ่ะหนูอยากเป็นดาราแม่หนูจะได้ <laughs> โอ้
โอ้ย
ย
นะคะถ้ามึงอยากจะเป็นดาราพร้อมพระอ่านทีวีเจ้ามึงก็ได้เป็นเลยแต่อีเท
เออ โอเค
นะคะ
อ้าว
เออ
มีดวงไหมแม่
มี
แม่ดูดวงหน่อยเร็วเอา
อ้าวกูดูแล้ว
ว่า
มีเกณฑ์ที่ว่ามึงจะได้เป็นคนใหญ่คนโตอีโง่ไม่จำ
อ้าวแล้วคือ
นะคะ
คนใหญ่คนโตนี่คืออะไร
คนใหญ่คนโตก็คือคนที่นับหน้าถือตามเป็นเน็ตไอดอลดังๆในควาย
แล้วดาราหนูมีสิทธิ์จะได้เป็นดาราไหม
นะคะ อ๋ออีเปรตนี่มันไม่ไม่เป็นเน็ตไอดอลค่ะมันจะไปเป็นดารา
เออ
นะคะช่องไหนติดต่อมันมาหน่อยค่ะให้มันไปเป็นคนชงน้ำชาเขาได้
เออ เออ
เออ นะคะ
มีแล้วหนึ่งอ่า
เออ